สำหรับใครที่กำลังหาบอท Discord ที่ใช้สำหรับเปิดเพลงใช้งานง่าย แถมเป็นฝีมือของคนไทย แถมยังจริงใจสำหรับตัวคุณด้วย วันนี้เคนะจะมาแนะนำในส่วนของตัวบอท Asta กันนะครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เคนะจะมาสอนทุกคนนะครับ ในการที่ว่าจะมาใช้งานในส่วนของตัวบอท Asta กันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็คือตัวบอท Asta เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวบอท Discord นะครับที่เอาไว้ใช้งานในส่วนของสำหรับในการเปิดเพลงนะครับ โดยถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ยหลักการใช้งานของตัวน้องเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวบอทดีเลียเลยนะครับ ที่เคนะได้ทำการสอนในการนำบอทดีเลียเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ Discord เรานะครับ ซึ่งในวันนี้เคนะก็จะมาสอนในส่วนของการนำตัวน้องบอท Asta เนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Discord กันนะครับ โดยในวันนี้เคนะจะยกตัวอย่างเป็นในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ Discord เคละกันนะครับ โดย step แรกนะครับ เดี๋ยวเคนะจะทิ้งลิงก์ของตัวบอทเอาไว้ให้นะครับ เป็นลิงก์ที่เอาไว้อินไว้ตัวน้องบอท Asta เนี่ยเข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord เคนะนะครับ จริงๆอ่ะในเว็บไซต์กำลังอยู่ในช่วงทำนะครับ ซึ่งเคนะไม่ได้เป็นคนทำนะครับ ก็คือเป็นคนรู้จักของเคนะที่เขาเป็นหนึ่งในทีมพัฒนาเป็นคนทำนะครับผม ถ้าอยากรู้ว่าทีมพัฒนาเป็นใครเนี่ยก็คือเราเข้าเว็บมาปุ๊บใช่ไหมก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ3คน step แรกนะครับในการเชิญตัวน้องบอท Asta เนี่ยเข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord นะครับก็คือให้เรากดในปุ่มของคำว่า invite ข้างบนหัวเคนะเลยครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นหน้า Pop up Authentication ของทาง Discord นะครับ โดยให้เราเลือกในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเคขอยกตัวอย่างเอ้ยแปลกๆ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะสำหรับใครที่ได้กดลิงก์ invite มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ในส่วนของหน้า Authentication ของทางเซิร์ฟเวอร์ Discord นะครับ ก็คือให้เราทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่จะเอาตัวน้องบอท Asta เนี่ยเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเคยกตัวอย่างเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเคนะนะครับ ก็คือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์นี่เซิร์ฟเวอร์คินะแล้วก็กด continue ได้เลยนะครับ อันนี้คือเราให้สิทธิ์ตาม default ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด authentication ไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากดปุ่ม go ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราไปเช็คที่เซิร์ฟเวอร์ Discord เราก็ได้นะครับ เดี๋ยวจากเนี้ยก็คือในส่วนในตัวของบอท Asta เนี่ยก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเคนะแล้วนะครับ นี่เคทำห้องไอ้นี้ไว้ด้วยเขาเรียกว่า อ๋อ ไอ้นี่มันดิสำรองเคนี่หว่าเคอาจจะไม่ได้ทำลิงก์นำเข้าไว้นะ แต่ว่าเวลาเช็คเนี่ยเรามาเช็คในส่วนของฝั่งสมาชิกได้เลยนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนี่เป็นไง เดี๋ยวเคขออนุญาตนำเอาโมเดลไปด้านซ้ายสักครู่ นี่ตอนนี้ก็คือในส่วนของตัวบัตร Asta ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Discord แล้วนะครับ พร้อมแคปชั่นตึงๆนะสำหรับใครที่เชิญน้องเข้ามาแล้วอยากอ่านแคปชั่นก็ลองไปดูได้นะฮะ คีไม่พูดเยอะนะ เพราะว่าคีแอบเกินๆในแบบของคีไปนิดนึงละ โดยวิธีใช้งานของตัวบอท Asta เนี่ย ต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็คือต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของการใช้ command หรือว่าคำสั่งเกี่ยวกับการร้องเพลงนะครับ คียาวคีอยากปาดน้ำตามากเดี๋ยวคีขออนุญาตเอาโมเดลกลับไปด้านขวาอีกรอบนึงนะ คือแบบ <laughs> ด้านซ้ายก็อยากจะโชว์ตัวในส่วนของตัวบอท Discord ด้านขวาก็จะไปสอนในส่วนของตัว command นะ ก็คือเราสามารถเลือกห้องตรงไหนก็ได้เลยนะครับ ซึ่งคำสั่งที่ใช้เนี่ยก็คือจะแบบเน้น back to basic มากเลยนะครับ จะเหมือนกับตัวบอท Discord ที่เอาไว้เปิดเพลงทั่วไปเลยก็คือคำสั่ง play นะครับ นี่เห็นไหมทุกคนมันจะมีในส่วนของตัวบอทของน้อง Asta ขึ้นมานะครับ ข้อดีของตัวบอทเนี่ยก็คือมันค่อนข้างจะเจ๋งมากสำหรับเคตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาลิงก์ URL ของเพลงที่เราต้องการจะเปิดบอทอะมาวางในตัว command ก็ได้นะครับ เราสามารถแบบพิมพ์ค้นหาได้ เอาเป็นเพลงอะไรดีวะ เอาที่คิดไว้ง่ายๆเลยก็คือCloser ละกันนะฮะ นี่แล้วเราก็พิมพ์ชื่อไปได้เลย ใช่ไหมวะ เดี๋ยวนะ อ๋อต้องจิ้มก่อนที่ขอโทษจริงๆเราต้องเมื่อกี้เคลืมเลือกบอทนี่ทุกคนเห็นไหมมันจะมีช่องค้นหาตรงนี้ขึ้นมาเราก็สามารถแบบ search หาเพลงก็ได้นะครับ หรือว่าจะแปะเป็นในส่วนของตัวลิงก์ URL ก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติเปิดแล้วใช่ไหมครับ จริงๆ เดี๋ยวเคขออนุญาตเอาตัวมุดเข้าห้อง Discord เคสักครู่นะครับ นี่ ถ้าเราสมมุติเราเลือกเพลงเสร็จแล้วหรือเอาลิงก์มาแปะในช่องซองตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทุกคน จากนั้นให้เราทำการกด enter ไปได้เลยนะครับ แล้วก็น้องก็จะมานะครับเคขออนุญาตปิดเสียง <laughs> ดีลิขสิทธิ์ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการใช้งานในส่วนของตัวบอท Asta นะครับสำหรับใครที่กำลังหาบอท Discord ที่ค่อนข้างจะไม่ซับซ้อนในเรื่องของการใช้งานนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งยุ่งยากในการพิมพ์คำสั่งนู้นคำสั่งนี้คำสั่งนั่น แค่เราพิมพ์คำสั่ง play เราก็สามารถให้ตัวน้องเนี่ยสามารถเปิดเพลงในเซิร์ฟเวอร์ Discord ของคุณได้อย่างสบายใจเลยนะครับสำหรับใครที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ kayna ด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดปัญหาอะไรเกี่ยวกับการใช้งานในส่วนของตัวบอท Asta ก็เบื้องต้นก็ทักมาในคอมเมนต์ของเคนะได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเอาไปแจ้งกับทางทีมพัฒนานะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ปุ๊บปุย หวานเจี๊ยบเขินจัด